กัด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 เฮ้ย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 นี่ติดด้วย ติดด้วย โอ้โห ตัวแค่เนี้ย ตัวแค่นี้ยังโดนยักษ์ยางครับผม กัดเสยมา เย็นๆครับผมออกมาหาทำคลิปนะครับเนี่ยยักษ์ยางครับผม ฝากไว้ด้วยเหยื่อตัว สามจุดประมาณ สามจุดห้า เซนครับผมเป็นไงเดี๋ยวจะปล่อยมันไปครับ เล็กเกิน เล็กเกินก็ติดนะปลานาน้ำขึ้นใหม่ก็มันก็อย่างเงี้ยนะ ปล่อยมันไป ไปถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปรูปหนึ่งก่อน ตัวเล็กดี ก็เทสเหยื่อนะครับก็เล็กแค่ไหนมันก็ติดครับเนี่ยข้อดีของเหยื่อ ยางนิ่มๆครับ เดี๋ยว ก็เหยื่อยางเหนียวนุ่มชุ่มคอ เหมาะสำหรับการตกปลาช่อน ปลดง่าย โอ้ย อืมไป สองแต้มแล้วเนี่ย โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผมสุดยอดมากครับ